ดาเนียล อโมคาชีศูนย์หน้าสายพลังไนจีเรีย ดาเนียล อโมคาชีเกิดเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 1972 ในเมืองคาดูนาประเทศไนจีเรีย เขาเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับ Rangers Bees ก่อนที่จะย้ายไปคลับบรักในเบลเยียมในปี 1990 ที่เบลเยียม อโมคาชีสร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็วด้วยการทำประตูได้อย่างมากมาย และช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเบลเยียมได้ถึง 2 สมัย ฟอร์มอันร้อนแรงของเขาทำให้เขาได้รับการจับตามองจากสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป เขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วและความแข็งแกร่งอย่างมาก ทำให้กองหลังคู่ต่อสู้ต้องเจอกับความยากลำบากในการรับมือเสมอ ในปี 1994 อโมคาชีย้ายไป Everton ในอังกฤษด้วยค่าตัวสูงถึง 3 ล้านปอนด์ที่ Everton เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์คัพในปี 1995 โดยโมคาชีทำประตูสำคัญในรอบรองชนะเลิศกับท็อตแฮมฮอตสเปอร์ เขาเป็นที่รักของแฟนบอล Everton ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันและมุ่งมั่น แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ที่ Everton นานนัก แต่เขาก็ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลทอฟฟี่สีน้ำเงินเป็นอย่างมาก ความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะและการยิงประตูที่เฉียบคมคือจุดเด่นของเขา ในระดับทีมชาติ อโมคาชีเป็นส่วนหนึ่งของทีมไนจีเรีย Super Eagles ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์ Africa Cup of Nations ในปี 1994 และเหรียญทองโอลิมปิกในปี 1996 ในแอตแลนตา อโมคาชีทำประตูสำคัญหลายลูกให้กับทีมชาติ และเป็นที่จดจำในฐานะหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของไนจีเรีย ความเร็วพลัง และความสามารถในการทำประตูของเขาทำให้เขาเป็นที่เกรงขามของทุกทีม หลังจากออกจาก Everton อโมคาชีได้ย้ายไปให้กับเบซิกตัสในตุรกี และต่อมาได้เล่นให้กับสโมสรต่างๆ ในยุโรปและอเมริกา เขาแขวนสตั๊ดในปี 2000 เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เข่า แม้ว่าอาชีพนักฟุตบอลเขาจะสั้น แต่เขาก็ได้สร้างชื่อเสียงและเป็นที่จดจำในฐานะหนึ่งในนักเตะไนจีเรียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของเขาเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักกีฬาเยาวชน หลังจากแขวนสตั๊ดอโมคาชีได้ผันตัวมาเป็นโค้ช เขาเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทีมชาติไนจีเรีย และเคยคุมทีมชาติชุดU23 อโมคาชียังคงมีบทบาทในวงการฟุตบอลไนจีเรีย และเป็นที่ปรึกษาให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่เขาเสียชีวิตในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2024 แต่ความสำเร็จและความทรงจำของเขาในฐานะนักฟุตบอลยังคงอยู่ในใจของแฟนบอลทั่วโลก ความมุ่งมั่นและความสามารถของเขาจะถูกจดจำไปอีกนาน